ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในชนบทอันห่างไกลความเจริญในป่าใหญ่ น้ำมนต์สาวน้อยแสนสวยตัวเล็ก อายุสิบเก้าวัยแรกแย้ม กำลังเดินหิ้วกระป๋องน้ำมาตักน้ำที่หนองน้ำกลางหมู่บ้าน อ้าว น้ำมนต์มาแต่เช้าเลยนะ เสียงหนุ่มหล่อประจำหมู่บ้านวัยยี่สิบห้า ที่สาวๆทั้งหมู่บ้านต่างพากันหมายปองดังขึ้น อ๋อ วันเนี้ยพ่อจะเข้าเมืองเลยให้น้ำมนต์มาตักน้ำแต่เช้าค่ะ น้ำมนต์หันมาตอบและยิ้มให้กับชายหนุ่ม งั้นพี่ช่วยน้ำมนต์หิ้วกระป๋องน้ำให้นะครับ ตัวเล็ก น้ำมนต์ยื่นกระป๋องน้ำให้ แล้วมือนุ่มของน้ำมนต์ก็สัมผัสกับมือของชายหนุ่ม น้ำมนต์รู้สึกใจเต้นแรงและหน้าเริ่มแดงด้วยความเขินอาย เป็นอะไรไปเหรอน้ำมนต์หน้าแดงเลย ชายหนุ่มได้แต่อมยิ้มที่น้ำมนต์เด็กสาวที่เขาเคยเห็นมาตั้งแต่เล็ก เริ่มโตเป็นสาว แถมยังเขินอายเขาอีกด้วย ทั้งคู่เดินหยอกล้อกันคุยกันไปเรื่อย จนมาถึงบ้านของน้ำมนต์ ขอบคุณพี่เคนมากนะคะ ที่ช่วยหิ้วน้ำมาให้หนู ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ เคนเอามือลูบหัวคนตัวเล็กตรงหน้า น้ำมนต์ได้แต่ส่งยิ้มให้เจ้าเคนชายหนุ่ม น้ำมนต์เป็นสาวที่มีรักยิ้มด้วย เวลาเธอยิ้ม ถ้าหนุ่มๆคนไหนได้เห็นก็จะใจละลายกันเป็นแถว เมื่อชายหนุ่มเดินลับตาไป น้ำมนต์ก็เดินเข้าบ้าน พ่อของน้ำมนต์ก็กำลังจะออกไปทำธุระในเมืองพอดี พ่อจะไปสักสองสามวันนะลูก ดูแลตัวเองดีๆนะลูก ไม่เป็นไรค่ะ หนูอยู่คนเดียวได้อยู่แล้ว หนูโตแล้วนะคะพ่อ น้ำมนต์ตอบพ่อไปด้วยรอยยิ้ม พ่อน้ำมนต์คิดในใจ ก็โตและสวยเนี่ยแหละ ที่พ่อเป็นห่วง โดยเฉพาะเจ้าเคน ชายหนุ่มที่เจ้าชู้ เพราะความหล่อและนิสัยขี้อ้อนของมันทำให้สาวๆในหมู่บ้านต่างพากันหลงรัก กลางค่ำกลางคืนก็ปิดบ้านปิดช่องดีๆนะ พ่อสั่งน้ำมนต์อีกครั้งด้วยความเป็นห่วง น้ำมนต์ก็พยักหน้า และโบกมือบายบายเมื่อรถของพ่อเคลื่อนที่ออกไป น้ำมนต์อยู่กับพ่อแค่สองคน เพราะแม่ของน้ำมนต์จากไปด้วยโรคร้ายตั้งแต่น้ำมนต์อายุแค่สิบขวบ น้ำมนต์ได้แต่คิดถึงแม่ น้ำมนต์คิดในใจอยู่เสมอว่าถ้าบ้านของน้ำมนต์อยู่ในเมือง ก็คงจะไม่สูญเสียแม่ไป เพราะหมู่บ้านแห่งนี้อยู่ห่างไกลจากโรงพยาบาลมาก พอตกตอนสาย น้ำมนต์ก็จูงเจ้าลูกควายน้อยที่เพิ่งจะเกิดใหม่ ออกจากคอกไปกินน้ำในหนองน้ำในป่า ระหว่างทางที่น้ำมนต์กำลังเดิน ซึ่งเต็มไปด้วยป่าสองข้างทางนั้น น้ำมนต์ก็สังเกตเห็นพี่เคนกับพลอยสาวสวยวัยยี่สิบสองในหมู่บ้าน จูงมือกันเข้าไปในป่าที่รกทึบสองข้างทาง น้ำมนต์ค่อยๆแอบย่องตามไปดู ด้วยความอยากรู้อยากเห็น น้ำมนต์แอบย่องมานั่งอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ ภาพที่น้ำมนต์เห็นทำให้น้ำมนต์ถึงกับตาค้าง พอพี่เพนกับพลอยกำลังมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งต่อกัน น้ำมนต์สาวน้อยวัยสิบเก้า ถึงกับตกตะลึง ทำอะไรไม่ถูก นางแอบมองอยู่ด้วยความเงียบ เมื่อความรักของทั้งพลอยและเคนจบสิ้นลง น้ำมนต์ก็ค่อยๆแอบหลบออกมาด้วยอาการเหม่อลอย เหมือนคนไม่มีสติ จนเผลอทำเชือกจูงควายน้อยสีชมพูตกไว้ เจ้าเคน หลังจากแยกย้ายกับพลอย ก็เดินมาเจอเข้ากับเชือกจูงควายสีชมพู เคนถึงกับทำตาโต เพราะจำได้ว่าเชือกเส้นนี้เจ้าของคือน้ำมนต์ เจ้าเคนแอบตกใจ ที่รู้ว่าน้ำมนต์มาแอบดูมัน เมื่อน้ำมนต์เดินกลับมาถึงบ้าน แล้วก็รีบขึ้นห้องนอน ในหัวสมองมีแต่ภาพพี่เคนกับพลอย ทำให้น้ำมนต์รู้สึกแปลกประหลาดอย่างบอกไม่ถูก ความจริงเจ้าเคนก็หน้าตาดี น้ำมนต์ก็แอบชอบเจ้าเคนมั่งอยู่แล้วเหมือนกัน ถ้าน้ำมนต์ได้เป็นแฟนพี่เคนก็คงจะดี น้ำมนต์คิดในใจ แล้วเสียงเจ้าเคนก็ดังขึ้น จนน้ำมนต์สะดุ้ง น้ำมนต์ น้ำมนต์ ออกมาหาพี่หน่อย ลืมของไว้อะ น้ำมนต์ก็เดินออกมาจากห้องนอน อะไรล่ะคะพี่เคน นี่ไง เชือกจูงควายสีชมพูของน้ำมนต์อ่ะ พี่เห็นมันตกอยู่หลังต้นไม้ใหญ่พี่เลยเอามาคืน เพียงเท่านี้ น้ำมนต์ก็รู้แล้วว่า พี่เคนคงจะรู้แล้วว่า เธอแอบเห็น พี่เคนกับพลอยมีความรักต่อกัน น้ำมนต์จึงกระหน้าอายก้มหน้านิ่ง น้ำมนต์พี่ถามอะไรหน่อยสิ อะไรคะ เมื่อกี้เราไปแอบดูพี่กับพี่พลอยมาใช่ไหม น้ำมนต์รีบใส่นะ เปล่านะคะพี่ น้ำมนต์แค่บังเอิญเดินไปเจอเขาพอดี น้ำมนต์ไม่ได้ตั้งใจจะแอบดูนะคะ น้ำมนต์ขอโทษนะคะพี่เคน พี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเราสักหน่อย ดูสิ ทำเป็นตกใจจนหน้าซีดไปได้ ค่ะพี่เคน น้ำมนต์เคยเงยหน้าขึ้นมายิ้มได้หน่อยหนึ่ง แล้วนี่ทำอะไรอยู่ล่ะ น้ำมนต์ว่าน้ำมนต์กำลังจะทำกับข้าวพอดีเลยค่ะพี่เคน ดี งั้นเดี๋ยวพี่เคนคอยช่วยน้ำมนต์ทำกับข้าวแล้วกันนะ วันนี้ขอฝากท้องไว้บ้านน้ำมนต์สักวันหนึ่งนะ ก็ได้ค่ะพี่เคน แต่พี่เคนต้องมาเป็นลูกมือคอยช่วยน้ำมนต์ทำกับข้าวนะคะ ได้เลยไม่มีปัญหา พี่เป็นเชฟมือหนึ่งอยู่แล้ว หลังจากนั้นน้ำมนต์และเจ้าเคน ก็เดินเข้าไปในห้องครัว พี่เคนช่วยน้ำมนต์เด็ดดอกแคนะคะ น้ำมนต์จะทำแกงส้ม น้ำมนต์ค่อยๆหยิบดอกแคมาให้เจ้าเคนเด็ด เจ้าเคนพอเห็นดอกแคของน้ำมนต์ถึงกับมือไม้สั่นไปหมด ดอกแคของน้ำมนต์ช่างเป็นดอกแคที่สีขาวบริสุทธิ์ เจ้าเคนค่อยๆแกะกลีบหุ้มเกสรดอกแคออก ทีละนิดทีละนิด แล้วก็เด็ดเกสรดอกแคออกไป จนน้ำมนต์มองดูเจ้าเคนด้วยแววตาที่หวานเยิ้ม น้ำมนต์ไปเก็บดอกแคจากที่ไหนมาเนี่ย ดอกใหญ่ดีจังเลย พี่ชอบ พี่ชอบจริงเหรอคะ จริงสิจ๊ะ ถ้าพี่ชอบ เดี๋ยวน้ำมนต์จะให้พี่เคนมาช่วยเด็ดดอกแคบ่อยๆนะคะ จากนั้นเจ้าเคนก็ส่งยิ้มให้กับน้ำมนต์ เมื่อเด็ดดอกแคเรียบร้อยแล้ว น้ำมนต์ก็ถึงเวลาตำน้ำพริกแกงส้ม เจ้าเคนค่อยๆเดินไปหยิบสากมาให้กับน้ำมนต์ น้ำมนต์ก็ค่อยๆกำสากไว้ให้ถนัดมือ พี่เคน สากอันเนี้ยมันพอดีมือน้ำมนต์พอดีเลยนะคะ เหรอจ๊ะ น้ำมนต์ งั้นเรามาตำน้ำพริกกันเลยดีกว่า หลังจากนั้นน้ำมนต์กับเจ้าเคนก็ค่อยๆตำน้ำพริก กันสองคนอย่างสนุกสนาน จนเรือนของน้ำมนต์สั่นสะเทือนไปหมด และทั้งคู่ก็กินน้ำพริกจากครกนั้น ด้วยความอร็ดอร่อย น้ำพริกในครกนี้มีหลายรสชาติมาก มีทั้งหวานทั้งเผ็ดแซ่บซีดซาดอร่อยถูกใจ อย่างที่น้ำมนต์สาวน้อยไม่เคยได้ลิ้มลองจากที่ไหนมาก่อน ตั้งแต่วันที่พ่อของน้ำมนต์ไม่อยู่บ้านสองสามวัน เจ้าเคนก็แอบมาช่วยน้ำมนต์ทำกับข้าว มาตำน้ำพริก กินกับน้ำมนต์ทุกวัน จนทั้งสองตกลงมาเป็นแฟนกัน น้ำมนต์บอกเจ้าเคนว่าห้ามเจ้าชู้นะ เพราะน้ำมนต์ไม่ชอบคนเจ้าชู้ เจ้าเคนก็รับคำเป็นอย่างดี เมื่อพ่อน้ำมนต์กลับมาจากทำธุระในเมือง เจ้าเคนก็ส่งให้ผู้ใหญ่มาสู่ขอน้ำมนต์ ทั้งคู่เลยได้อยู่ด้วยกันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ขอบคุณครับที่รับชม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ